คุณผู้ชมคลิปนี้ชวนคุยเรื่อง อี วี อีกสักทีฮ่าเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้านะครับก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วนะในเวลานี้เพราะมีหลายคนเหลือเกินที่ใช้คำว่าสนใจจนซื้อเรียบร้อยแล้วแต่คนที่ยังไม่ซื้อก็ต้องมีคำถามต่อไปใช่ไหมครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วประเทศไทยเนี่ยพร้อมหรือยังกับโครงสร้างพื้นฐานสำหรับต้อนรับเทคโนโลยีใหม่อันนี้ผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับวันนี้จะแบไต๋ทุกคนได้ฟังละเอียดเลย เหตุผลแรกที่ทำผู้คนหันมาสนใจเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ากันอย่างตื่นตัวขนาดนี้ก็เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอบตัวมันเยอะเหลือเกินเรื่องนี้นะครับใครทำคนนั้นได้ปัญหาใครคนนั้นแก้ผมย้ำอีกทีเลยนะฮะว่าเรื่องนี้มันจะไม่เกิดถ้าคุณมัวแต่โทษคนอื่นว่าเฮ้ยคนอื่นยังใช้เลยคนอื่นยังสันดาปอยู่เลยโรงไฟฟ้ายังถ่านหินอยู่เลยจะบอกว่าผู้ผลิตต่างๆเนี่ยเขาพยายามจะหาพลังงานสะอาดมาทดแทนกันอยู่ทุกวันนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเราหากคุณเป็นผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าแล้วเป็นกลุ่มแรกในไทยเหมือนผม คุณจะภูมิใจครับเพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยควันออกสู่ท้องถนนเลยนะครับรถของพวกเราไม่มีท่อไอเสียแม้แต่แท่งเดียวเรื่องนี้จะดีที่สุดครับทุกคนต้องร่วมกันเป็นกลางทางคาร์บอนกันมากขึ้นเพราะยังไงนะครับพลังงานไฟฟ้าก็จะเข้ามาทดแทนน้ำมันเชื้อเพลิงในรถยนต์ต่างๆอย่างแน่นอนครับใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าไปแล้วนะครับก็จะหมดกังวลแต่ใครที่กำลังจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าก็อาจจะมีความกังวลตรงนี้ในเรื่องการใช้งานและก็การชาร์จไฟนะครับก็จะบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้ววิธีใช้งานไม่ต่างกันเลยนะครับจะต่างก็ตรงว่าคุณขับรถคุณเคยจะต้องหาปั๊มน้ำมันใช่ไหมครับเพื่อเติมระหว่างวันเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นการชาร์จเต็มจากบ้านแล้วก็ออกมาใช้งานนะครับจะไปไกลหน่อยก็หาสถานีชาร์จซึ่งปัจจุบันก็มีมากขึ้นเพียงแต่ถ้าว่าขนาดของสถานีชาร์จเล็กกว่าปั๊มเยอะครับคุณอาจจะยังไม่ได้สังเกตปัจจุบันนะครับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราเมืองไทยมีสองประเภทหลักๆที่ใช้กันก็คือ เอ ซี Charger ไฟฟ้ากระแสสลับนะตรงนี้ก็คือจุดชาร์จที่เราเห็นในบ้านอาคารสำนักงานนะครับห้างสรรพสินค้าหรือแม้กระทั่งลานจอดรถเขาลงทุนแบบไม่แพงมากเขาก็จะใช้ เอ ซี Charger นะครับเพราะว่าราคาไม่สูงแต่ทั้งนี้นะครับการจอดรถค้างไว้ในช่วงเวลาหนึ่งก็สามารถจะได้ไฟออกมานะครับซึ่งหัวชาร์จเนี่ยก็จะมีอยู่สอง type Type หนึ่ง Type สอง เมืองไทยเราประกาศมาตรฐานโดยมอกนะครับรับรอง Type สอง ฉะนั้นเราจะเห็น Type สอง เนี่ยมากสุดเลยส่วน Type หนึ่ง เนี่ยก็คือรถยนต์ที่ออกมาก่อนมีการประกาศมาตรฐานกับรถยนต์บางค่ายของค่ายญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขายังยึดโยงนะครับกับการเป็น Type หนึ่ง อยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเวลาการชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ แปดถึงสิบ ชั่วโมงทั้งนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับสองปัจจัยด้วยหนึ่งก็คือขนาดแบตเตอรี่ของรถคันนั้นๆถ้าก้อนใหญ่เลยก็ใช้เวลาชาร์จนานขึ้นแต่ถ้าเกิดว่ามีกำลังไฟจาก home charger ดีๆนะครับเช่น ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ไปที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์หรือ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ยิ่งมากยิ่งชาร์จเสร็จไวครับนั่นเป็นวิธีการชาร์จแบบธรรมดามาดูวิธีไม่ธรรมดากันบ้างคือการใช้ไฟกระแสตรงชาร์จไปเลย Direct Circuit หรือ ดี ซี Fast Charge ว้าวคุณผู้ชมครับต้องยอมรับนะครับว่า หัวชาร์จแบบนี้จะอยู่กับสถานีชาร์จขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าลงทุนสูงนะครับ ไม่เหมาะกับบ้านพวกเราติดตั้งกันไว้ ทั้งนี้ไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยก็จะมีหัวชาร์จ สอง แบบนะฮะ CHAdeMO นะฮะ ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ฉะนั้นเขาก็จะตีคู่มากับหัว Type หนึ่ง แต่ทั้งนี้บ้านเรามาตรฐานหัว Type ทู อันนี้จะมีวิธีการชาร์จเร็ว เขาเรียกว่า ซี ซี เอส Type ก็คือ Combo Charge นะครับ เรียกง่ายๆ โดยมากนะครับก็จะมีตุ่มเพิ่มมาอีก สอง จุดนะครับ ก็แค่แกะออกแล้วก็เอาหัวที่ใหญ่กว่าเนี่ยใส่เข้าไป การชาร์จเร็วมาก ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของก้อนแบตใช้เวลา ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเร็วกว่า เพราะว่ากำลังไฟที่อัดลงไปเนี่ย ห้าสิบ กิโลวัตต์จนถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ก็แล้วแต่สถานีชาร์จนั้นๆ ปัจจุบันนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีสถานีชาร์จมากกว่า เก้าร้อยสี่สิบสี่ สถานีแล้วนะครับ โอ้โห ไวนะเนี่ย เพราะว่าทุกฝ่ายเนี่ยเข้ามาร่วมกันนะครับ ทั้งรัฐทั้งเอกชนนะครับ ทำมันอย่างเต็มที่ ก็ครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศแล้วนะครับ จำนวนนี้ยังคงเพิ่มต่อนะ ผมอัปเดตจากข้อมูลที่มีอยู่ณขณะนี้ที่มีการประกาศนะครับ เราสามารถจะเช็คตำแหน่งของสถานีชาร์จไฟได้จากแอปพลิเคชันต่างๆ ทั้งจากภาครัฐและเอกชนครบทุกยี่ห้อเลย อีกเรื่องที่ผู้คนให้ความสำคัญกันมากก็คือค่าใช้จ่ายในการชาร์จหนึ่งครั้ง หลายคนน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ ว่ายังไงรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมาเพื่อถูกกว่ารถยนต์น้ำมันที่เราเติมลิตรละเกิน ห้าสิบ อย่างแน่นอน ทั้งนี้นะครับจะถูกลงขนาดไหน Beartai คำนวณให้ดูอย่างละเอียดตรงนี้เลย สูตรที่เราจะเอามาคำนวณกันนะครับ เรามีขนาดแบตเตอรี่ เรามีค่าไฟที่ต้องจ่าย และเรามีระยะทางที่วิ่งได้ ห้า คุณผู้ชมครับ ขอใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่มีความจุแบตเตอรี่ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวมาคำนวณเลย เราเอามาคูณกับค่าไฟปกติที่เราจ่ายกันนะครับ หน่วยละ สี่บาท สี่สิบสอง สตางค์ เอากิโลวัตต์คือ ห้าสิบ ตั้ง แล้วคูณด้วย สี่จุดสี่สอง จะเท่ากับค่าไฟที่ต้องจ่าย สองร้อยยี่สิบเอ็ด บาทต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งครับ แต่หากบ้านคุณติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าแบบ ที โอ ยู ที่เขาย่อมาจาก Time of Use จ่ายตามช่วงเวลาช่วงที่ถูกสุดเขาเรียกว่า Off Peak สองบาท หกสิบสาม สตางค์ อันนี้อ้างอิงตัวเลขค่าไฟจากการไฟฟ้านครหลวงเลยนะครับ ก็เข้าสูตรเดิมนะครับ นำความจุแบตเตอรี่ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวมาคูณกับ สองบาท หกสิบสาม สตางค์ จะได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง และรถยนต์ที่มีขนาดแบตเตอรี่ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวก็จะมีระยะทางวิ่งนะครับ ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร อ่า อันนี้บอกเลย เอา สี่ร้อย หารค่าไฟต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ราคาต่อกิโลไม่ถึงบาท คุณผู้ชมครับ ราคาอัศจรรย์มากนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรถยนต์สันดาป แม้เป็นอีโคคาร์ที่ว่าเผาผลาญพลังงานน้อยเนี่ย ยังกิโลละ สองถึงสาม บาทเลย เป็นยังไง ประหยัดกว่าเห็นเห็น ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าใครที่ได้ดูคลิปนี้คุณจะเห็นด้วย และจะเห็นภาพกว้างของเทคโนโลยีไฟฟ้าในประเทศไทยมากขึ้นนะครับ น่าจะอุ่นใจได้ด้วยแหละ เพราะว่าณขณะนี้มีการสนับสนุนของภาครัฐนะครับ นโยบาย ส มสิบ สามสิบ คุณเคยได้ยินไหมครับ ตั้งเป้าหมายในการผลิตรถ ซี อี วี คือ Zero Emission Vehicle รถยนต์ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์นะครับ ต้องทำให้ได้อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตยานยนต์ทั้งหมดในประเทศ ทำให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบ นี่ รวมถึงการสนับสนุนด้วยมาตรการทางภาษี และมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีด้วยนะครับ ที่จะทำให้ราคารถไฟฟ้าลดลงกว่าแสนบาทได้ ขายกันสนุกเลย แถมการส่งเสริมการขยายสถานีชาร์จไฟฟ้าก็ต้องทำให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ยิ่งขึ้น เพื่อจะกระตุ้นให้คนเนี่ยเปิดใจแล้วก็หันมาใช้เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นนะครับ ผมบอกได้เลยนะว่าอนาคตแห่งพลังงานสะอาดเนี่ยอยู่ไม่ไกลเกินจริงแล้วนะครับ ไม่ใช่ฝันครับ เพราะเราทุกคนสามารถทำได้ เมื่อทำแล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพาประเทศไปสู่การเป็นสังคมคาร์บอนต่ำนะครับ ที่สากลเขายอมรับในชื่อ Low Carbon Society มีเป้าหมายเดียวกันในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน ผมเริ่มแล้ว คุณทำด้วยสิ